คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อใช้เป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนหรือส่งเสริมการพนันที่ผิดกฎหมายทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เสนอเป็นแค่แนวทางเท่านั้น
สวัสดีครับพี่น้องแอดมินเก่ามาเชียร์ขอสวัสดีพี่น้อง FC สุขุสุขคนเด้อครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้จะพาพี่พาน้องไปเบิ่งโค้งสุดท้ายหรือว่าโค้งเน้นย้ำอาจารย์เม็ดเดียวเด้อครับผมเพิ่นกะจะมาเน้นย้ำให้หางเดียวหรือว่าจังไหนลองไปรับชมกันเด้อครับผมสำหรับแนวทางเลขของ อาจารย์เม็ดเดียวครับ ครับก่อนที่ไปเบิ่งตัวเลขของอาจารย์เม็ดเดียวแอดมินเก่ามาเชียร์ก็ขอขอบพระคุณอาจารย์เด้อครับผมที่มาเป็นสะพานบุญให้ครับผม พี่น้อง FC ครับก็อย่าลืมเด้อครับผมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กับเก่ามาเชียร์ในเด้อครับผมตัวเลขก็เอาไปเป็นแนวทางนะพี่น้องเนาะในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลครับผม แอดมินเก่ามาเชียร์สวัสดีอาจารย์เด้อครับผม
ครับ ครับ สวัสดีครับ
ครับ โอ้อาจารย์ อันคัดกรองมาแล้วบ่ครับผมบัดนี้เน้นย้ำมาให้แล้วบ่อาจารย์บัดนี้
คัดมาแล้ว
ครับ เอา มาเป็นแนวทางมึงดูอาจารย์ อันแต่ว่า ฝันดีไปครับผม
ทำดีแล้ว
ฝันดีแล้วครับ คัดกรองมาแล้วบัดนี้เอาพี่น้อง รับชมนำกันเด้อครับผม ครับ อันคลิปก้อนหน้านี้อาจารย์ จับให้กับมีเดี๋ยวนะครับ อาจารย์เม็ดเดียว เด่น3กับ9วิ่ง3บนเนาะอาจารย์เนาะ
ครับ
แล้วก็ ที่เน้นๆอาจารย์ก็มี จับให้6หางก็มี8 3 8 4 9 3 9 4 0 3 0 4ล่างวิ่ง9 9 8 5 8ครับผม วันนี้อาจารย์จิมา คัดกรองหรือว่าจับ3ตัวให้พร้อมเด้อครับผมแล้วก็กับเลขความฝันเนาะอาจารย์เนาะ ครับ
ครับ
ครับผม เอา ลองมึงอาจารย์ งวดนี้สิบ่ให้พลาดเลยครับ ก็ติดทุกสถานการณ์เลยบาดนี้
อ้าวสามตัว
3ตัวนะครับผม3ตัวบน
หาง สามตัวบนสองหาง
โอ้2หาง ครับผมพร้อมแล้วครับ
ความแรงว่า
ครับผม
198
198
168
168
เป็นอย่างคือว่า668เมื่อไหร่เพราะว่า9กับ8เป็นตัวเดียวกัน
โอ้สำว่าเลขหางเดียวแต่ว่า กันกระดกกลับหัว ครับ
แล้วก็ฟันไปที่ อีกสองหางก็คือ สองตัวที่ว่ามี93มันบ่
ครับ
กระดกหัวมันขึ้นให้มันเป็น63
อ๋อ63
เขียนพาดหัวไว้โลด
เขียนผาดหัว
คือว่าแบบ มันอันเก่ามันเป็นอัน
93
93มากับบัดนี้เขาก็เขียนตั้งหัวเราเป็น63อ่ะคือ
ครับ
ถ้ามันกระดกหัวขึ้นนะ
ครับผม
แล้วก็ ข้างล่างถือว่าเป็น89 ก็กระดกหัวขึ้น
ครับผม ข้างล่าง
กระดกหัวขึ้นนี่เป็น
กระดกหัวก็ระวังเป็น86มันว่าอาจารย์
68 86
6886
58ก็ยังไว้คือเก่า
ครับ นี่เลขระวัง
แต่เลขสองตัวล่างเนี่ยอาจจะไปอยู่บนเด้อ
สองตัวล่างก็คือ68กับ58เนี่ยบ่ครับ
ที่ว่าให้ไว้ว่า998กับ58น่ะ
ครับผม
แต่อาจารย์ครูเนี่ยมันจะขึ้นบนเพราะว่าเลขฝัน มาสองมือที่แล้วน่าจะเป็นเลขล่าง
เป็นยังไงครับอาจารย์ฝันนี่
ฝันว่าได้ขี่เสือตกง่ายซ้ำสร้าง แต่บัดเนียน
โอ้
โดดเสียลงบัดนี้ เสียบัดนอนตายแต่ฝันแบบนี้มันเคยถือ สามเทียเลขตัวเดียวกันนี่แหละ
ครับ
คือเคยถือ90
90
กับ91 90กับ91แล้วก็มาถือ19ที่หนึ่ง พฤติกายเนี่ยมันถือ9 91 90แล้วก็19เนี่ยมันถือสองเทียพี่กายมันก็ฝันแบบนี้แหละ
ครับ ฝันว่าขี่เสียเนี่ยบ่ครับผม
ฝันว่าขี่เสีย แต่ตอนนี้ถือ990น่ะ ฝันว่าเห็นเสียนอนตายตกง่ายซ้ำสร้างขึ้นใครลืมไง
อืม
แล้วก็มาฝันว่าขี่เสีย เนี่ยขี่เสีย ว่าขี่เสียแล้วบัดเสียโดนสิงโตคาบตายแล้ว
ครับ
โดดลงเลย เสียมันตกง่ายเลย
โอ้ แต่ว่าถ้าฝันแบบนี้ส่วนมากเลขสีออกคล้ายๆกันบ่ครับผม
ฝันแบบนี้มันมอนออกคล้ายๆกันมันออกตัวนี้เลยนะ
ออกมีเก่านี่เนาะอาจารย์เนาะ
นี่เก้า
ออกติดเก่านี่ เก้า
ติดเก้า เก้ามันจะเป็น91 90นี่แหละ
ครับ
ที่มันเคยออก มันเคยฝัน สองเทียสามเทีย ว่าอะไรฝันที่แรกเห็นเสีย
ครับผม ครับ
นอนตาย มันโตมันใหญ่คือจังสร้างอ่ะมันออก90แล้วก็มาฝันอีกมันก็ออก19แล้วมาออก19นี่แหละ
อืม
เคยถือน้ำมันสามเทียนี่แหละ
ครับ
เลขตัวนี้เคยฝันแบบนี้แหละ
ส่วนมากจิเป็นเลข ล่างหรือบนอาจารย์
ฝันแบบนี้ส่วนมากจะออกล่างไหม
โอ้ออกล่าง ออกล่างอาจารย์ก็จับให้98อยู่
98 98อยู่แต่สิ นับขึ้นไปเป็นเท่งนะ
โอ้กันเทิงพร้อม
แต่ว่าเลขฝันเนี่ยมันมีแค่สองหาง คือ0คือ90กับ91เนี่ย
อาจารย์ก็เลยจับ198เนี่ยบ่ครับ ที่มาของเลข 3ตัว
คือ ที่มาคือ1คือ198
ครับผม ประกอบก็เลขฝันนำ นี่คือตัวเนียนเนาะอาจารย์เนาะ198นี่
สองหางเนี่ยมันสองหาง
168นี่ ครับ
สองหาง
สองหางนี่
สองหางเนี่ยมันสองหางเนี่ย
ครับ แต่ว่าอาจารย์ว่าฝันเห็นเสือมันจะมีเก่าก็เลย เล่งว่าติดเก่าก็มี93 89
ฝันเห็นเสือตัวใหญ่ซ้ำสร้าง
ครับ
กับฝันเห็นสร้างกับที่เก่าคือเก่า
ฝันเห็นเสือ
กับฝันเห็นเสือกับ ฝันเห็นเสือมันก็เป็นเก่าคือเก่าเพราะว่ามันตัวใหญ่ซ้ำสร้าง
ครับ พิจารณาเบิ่งเด้อครับผม อาจารย์ลองเล่าไหมดูครับอันฝันยังไงก่อน
นี่ว่าความฝัน ฝันว่าจะขี่เสือบัดนี้เสือมันบักตัวใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นซ้ำสร้าง
ครับ
มันเป็นเลยไปเทียบสร้างมันสิงโตก็เลยโดดลงมาจากหน้าผา คาบเสือตาย เลยตีเป็น90เพราะว่าเสือมันตัวใหญ่
อาจารย์ตีเป็น90
ตีเป็น90
เลขฝันอาจารย์90นะครับผม
บัดเนียน สิงโต ตัวหนึ่ง กับสร้างนี่ คิดว่าเป็น สร้างนี่เก่ามากแท้ๆแล้วแต่เสือตายนี่อาจจะเป็นศูนย์
ครับ
เลยตีกันขึ้นกันลงไว้90กับ91
90 91นี่คือเลขฝัน เอาพิจารณาเบิ่ง งวดนี้อาจารย์ให้
ล่าง อัดล่างไว้เด้อ
ครับผม
อย่าลืมกลับ
ตัวนี้เห็นบ่อาจารย์
ไอ้เก้า สองหางนี่แหละไอ้ 90
ตัวฝันนี่
90 กับ91เนี่ย
90 91
ก็จะลืมกระดกก็จะลืมผู้ใดซื้อสองหางนี่ก็จะลืมกระดกหวงไว้นะเด้อเดี๋ยวมันพลิกล็อก
<laughs> 9กับ6นี่อันตรายเลยบ่ครับผม
อันตรายคือน้ำเชี่ยจุดธูปได้898ละ ออก868ได้ไงบางไงท้อง
<laughs> โอ้อาจารย์ได้เบิ่งคลิปอยื่นมาครับผม
เดินอยู่สมัครอยู่เลข
จุ ดธูปได้
898แต่ว่ามัน
898
เลข ผู้ย่ำต้องซื้อกลับมันพร้อมหน้า68น่ะ
ครับ
เดี๋ยวมันมาพลาดเลยเสียใจโอ้ยเก้ากับหกตัวเดียวกันมาสิว่าละ
เอาอาจารย์ก็มี เน้นให้ซ้ำนี่เนาะครับเนาะ
แค่นี้แหละ
ครับผม ก็มีเลข3ตัวบน198 168ครับผม แล้วก็เลขที่อาจารย์จับให้9389ระวัง9สิ กลายเป็น6ได้เด้อครับผมจะเป็น63หรือ86แล้วก็เลขล่างอาจารย์ก็ ให้ระวัง ขึ้นบนก็คือ98กับ58แล้วก็มาเลขความฝันอาจารย์ฝันว่าได้ขี่เสือตัวใหญ่ซ้ำสร้างพุ่นนะครับผม แล้วก็เสือตาย ฝันแบบนี้อาจารย์เคยได้แต่ประมาณเลข90 91อาจารย์ก็เลย ฟันล่างให้เป็น90 91เด้อครับผม นี่คือแนวทางเลข อาจารย์คัดมาให้แล้วก็เลขความฝัน ครับผม ครับอาจารย์ครับ
ครับ
แอดมินก็มาแชร์ก็ขอบคุณอาจารย์เม็ดเดียวเด้อครับผม ก็
ครับ
ที่รบกวนอาจารย์ส่ำนี้แหละครับผม ครับขอบคุณครับผม ครับ
ขอให้ FC มันกันทุกคนเด้องวดนี้
ครับผม ครับ อาจารย์ก็สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ ครับสวัสดีครับ
เอาครับอาจารย์เพิ่นกะให้มา ซ้ำหางเดียวนะพี่น้องเนาะ198แต่ว่าอาจารย์กะกันให้168นำครับ เพื่อเลข กับหัวครับผมเลขเก่าอาจารย์เป็นห่วงตัวนี้ขนาดเลยครับผมเก่ากับ6นี่ ครับก็ลองพิจารณาเบิ่งเด้อครับผม พร้อมกับเลขความฝันพร้อมครับผมสำหรับคลิปนี้กะเงินไหลกองทองไหลมาสำเร็จจงสำเร็จ สาธุสาธุสาธุพี่น้อง FC ของเก่ามาเชียร์ Channel ขอให้ถูกหวยเรื่องเงินเป็นน้ำกันเด้อครับผมงวดวันที่1 มีนาคม 65สุขูสุขคนครับผม สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ